สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาให้ดูแปลงนี้นะฮะ ที่หยอดวันเดียวกับผมกับแปลงที่สามนะ อันนี้มารับจ้างนะครับ แปลงนี้สิบสามไร่นะ พันธุ์ที่ใช้ปลูกก็เป็นหกแปดหนึ่งแปดนะครับ คือ คืองี้นะครับ หยอดวันเดียวกับผม แต่ว่า ผมทำรุ่นก่อนประมาณสี่วันนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เนี่ยต้นแบบเนี้ย สวยมากเลยนะครับ ทำรุ่นอะนะ คือตั้งให้มันมิดสวยไปเลย แต่ผลปรากฏว่านะครับ ตอนทำได้ฝนตกครับ พอฝนตกเกิดอะไรขึ้นครับ ลมนะ เนี่ยโค่น เนี่ยเหยียบหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำนะครับ คือมันมันโค่นนะครับ มันโค่น เดี๋ยวรอตั้งสักวันสองวัน ถ้าฝนขอให้ฝนไม่ลงวันนี้กับพรุ่งนี้ นะครับ มันจะทำได้ ถ้าทำไม่ได้จะทำไม่ได้แล้วนะครับ คือทำได้แล้วต้องเอา รถไถเดินตามใส่ล้อเหล็กผ่าครึ่งนะครับ ล้อเหล็กผ่าครึ่งมาแทก แต่ผมไม่แทกด้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่รับจ้างนะครับ ไม่ไหว นะ จะให้เราเดินลมๆแล้วก็มาแทกต้องให้เจ้าของทำนะครับ ผมเสนออย่างนี้ คือเวลาท่านผู้ชมทำอ่ะทำข้าวโพดอ่ะนะครับ เวลาเราทำเราก็ดูช่วงเวลาแล้วดูฝนฟ้าอากาศด้วยประกอบด้วยนะครับ เวลาเอ้ยเดี๋ยวอีกสัก ยี่สิบห้าวันอ่ะเดี๋ยวเราค่อยทำรุ่น พอยี่สิบพอวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วอีกห้าวันฝนมันจะเข้ากรุณาทำเลยนะครับ อย่ารอ ทำเลยนะครับ ไม่มากก็ตื้น เดี๋ยวถ้าฝนมันลงไม่เยอะเดี๋ยวเรามาซ้ำได้ ถึงคุณจะมีร้อยไร่พันไร่ คุณก็ต้องทำนะครับ เนี่ยมันโค่นนะครับ เนี่ยผมจะบอกเนี่ย มันโค่นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วผมเดินเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ มันมันเละมันเดินมันล่มนะครับ เรารถจะลงได้ไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยต้นเอ็นหมดเลย ต้นเอ็นหมดเลยนะครับ คือ เราต้องอ่านเกมอ่านงานให้ออก แล้วแปลงนี้ผมก็บอกแล้วว่า ทำพร้อมกันเลย คุณไม่มีไม่มีปุ๋ยหว่านไม่มีอะไรหว่านทำรุ่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหว่านปุ๋ยมันเดินกันได้ มันอันนั้นกันได้ แต่ทำรุ่นเนี่ยมันต้องดูว่าวัดดินมันได้ไหมนะครับ ทีนี้พอฝนตกเยอะๆเข้าเนี่ย ดินมับครับ มันก็จะแทกยากไปอีกนะครับ แทกยากไม่เท่าไหร่นะครับ ลงไม่ได้นี่แหละ จมนะครับ เดี๋ยวต้องเอาโกงเดินตามมาเดิน หรือไม่ก็ปล่อยมันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะปล่อยไม่ได้ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นเรานะครับ มันจะปล่อยไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าฝนทิ้งช่วงแล้วเราจะให้น้ำยังไงอะนะครับ ทุกอย่างที่มัน มันเรียบไปหมดแล้วอะนะครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงอีกประมาณสองเดือนอีกเดือนหนึ่งสมมุติว่าเดือนนี้กันยาเนี่ยมันฝนดีใช่ไหม แล้วตุลาเดือนฝนไม่ดีอย่างเงี้ย ฝนทิ้งช่วงสองอาทิตย์อย่างเงี้ย ให้น้ำไม่ได้นะครับ เนี่ย อ่านเกมไม่ออกนะครับ ท่านผู้ชมทำไร่ข้าวโพดนะครับ ดูให้ออกนะครับ อ่านสถานการณ์ให้ออก แก้ปัญหาให้ออกนะครับ ถ้าข้าวโพดเป็นลักษณะนี้ฝนตกแบบนี้ต้องทำแบบไหน ต้องใส่ปุ๋ยแบบไหน ใส่ปุ๋ยเบอร์อะไรนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไร ใส่อะไรที่มันเนี่ยถ้าเขียวแบบเนี้ยจำเป็นไม่จำเป็นจะต้องใส่ยูเรีย ใส่แค่ยี่สิบเอ็ดศูนย์อินทรีย์ก็ได้สิบมีสิบหกแปดแปดใส่สิบหกแปดแปด นะครับ คือ ทำไมผมถึงบอกว่าไม่ต้องใส่ยูเรียยูเรียเนี่ยนะครับ เวลาใส่เนี่ยต้นมันจะหักมันเปราะนะครับ มันสูงมันโตเร็วมัน มันเขียวเร็ว มันโตเร็วก็ตาม แต่ต้นมันไม่เหนียว นะครับสิบหกแปดแปดยี่สิบเอ็ดศูนย์นะครับ มันเป็นแอมโมเนียไนเตรตมันค่อยๆปลดธาตุอาหารนะครับปลดปล่อยธาตุอาหารไนโตรเจน ให้ต้นมันค่อยๆได้กินได้กินได้กินนะครับ ถ้ามันกินรวดเดียวปืดเดียวนะครับ นะลำต้นมีแต่น้ำมันไม่มันเปราะครับ มันไม่เหนียว มันไม่มีเนื้อเยื่อครับ มันมันสร้างเนื้อเยื่อไม่ทัน มันโตเร็วผิดปกติ บางคน เอ้ย ผมเนี่ยสามสิบวันท่วมหัวไอ้เพียงอกแล้ว ของพี่ทำไมแค่เอว คือ มันโตเร็วผิดปกตินะครับ มันในลำต้นเนี่ยมันมีน้ำมากกว่าเซลล์ มันมีน้ำมากกว่าเนื้อเยื่อ นะครับ มันจะทำให้เปราะนะครับ เวลาลมโยกมานิดเดียวเนี่ยหักหมดเลยครับ กลางต้นเนี่ยป๊อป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  คุณไม่เชื่อเนี่ยคุณลองนะครับ เวลาคุณใส่ปุ๋ยอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ลองหักตรงใบดูเนี่ย มัน มันเหนียวไหม ไม่ใช่ว่าใส่ยูเรียไปแล้วมันเปาะเปาะเปาะเนี่ย เวลาลมโยกมามันก็ล้มนะครับ ข้าวโพดล้มเป็นไงอะขาดทุนครับ แค่นั้นเอง เสียหายครับ นี่แหละ นี่คือการคำนวณที่ผิดพลาด แล้วเดี๋ยวจะมาแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะไปยังไงต่อนะครับ จะไปยังไงต่อนะ คิด คิดดูแล้วกันนะครับ สามวันที่แล้วผมบอกให้ทำรุ่นทำรุ่นทำรุ่น โทรตาม เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำรุ่นให้ เดี๋ยวออกน้ำมันให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายก็ได้ ผมทำยังไงก็ได้ให้ นี่ขนาดอยู่ข้างบ้านกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมอยู่หลายๆต่างจังหวัดอะ โทรมาที่มีมีความต้องการที่จะเรียนรู้ถูกไหม เวลาอยู่ใกล้ๆผมไม่มีใครเรียนรู้นะครับ เขาไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นคุณค่าของการทำวิธีการทำข้าวโพด ทำอย่างเงี้ย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปอย่างเงี้ย แล้วมันจะได้กำไรเมื่อไหร่ แล้วมันจะรวยกันเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีเงิน มันจะปลดหนี้กันเมื่อไหร่ล่ะครับ ถูกไหม ต่างจังหวัดนะครับ จากสระบุรี จาก ไกลๆอะนะครับ จากเชียงราย ไกลๆจากผมอะ ท่านผู้ชมโทรเข้ามาเรียนรู้ อยากที่จะต้องการเรียนรู้นะครับ แต่ใกล้ๆนี่ไม่มีใครครับ ใกล้ๆแถวนี้เขาเห็นผมเป็นเด็กคนนึงนะครับ เนาะประมาณนั้นเขาไม่เห็นคุณค่าหรอกคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะนะ ผมก็ต้องบอกไงครับว่า มันสังเกตนะครับ มันคาดการณ์เหตุการณ์นะครับ แล้วคุณจะเป็นคนเก่งคนหนึ่ง แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำข้าวโพดไปตลอดชีวิตไม่ใช่ เราจะต้องหางานที่มันมั่นคงมากกว่านี้นะครับ ผมบอกเลยว่าข้าวโพดการเกษตรไม่มั่นคงนะครับ ตอนนี้ มันขึ้นอยู่กับราคาตลาดมากเกินไปนะครับ เราต้องทำยังไงให้ได้ให้มันกำหนดราคาตลาดเองนะ ทำยังไงก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องรวย เป็นร้อยเป็นสองร้อยล้านนะครับ เราเอาแค่เราไม่มีหนี้แล้วเราอยู่ด้วยด้วยอยู่ได้ตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัว แค่นั้นก็พอครับ มีรถขับ มีอุปกรณ์ มีอะไรทำนะครับ แล้วก็ อยู่อย่างมีความสุขนะครับ เงินไม่ขาดมือ อย่างนั้นนะมันมันก็พอครับ นะ จุดหมายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุนแต่ละทุนของเราไม่เหมือนกัน ทุนความคิดทุกของทุกคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราเกิดมาในสภาพแบบนี้ เราเจอในสภาพแบบนี้ เราก็ต้อง ทำเกษตรแบบนี้ ไม่ต้องอิจฉาครับ ไม่ต้องอิจฉาคนที่มีบริษัทมีโน่นมีนี่มีนั่นนะครับ อยู่มันคนรู้อยู่คนละสิ่งแวดล้อมกัน ถามว่าขาด อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้นะ รวยล้นฟ้าแต่ไม่มีอะไรกินก็ตายเหมือนเดิมนะครับ การเกษตรปลูกอย่างเดียวไม่มีการตลาดไม่มีบริษัทไม่มีนายหน้ามาช่วย ไม่มีการตลาดมาช่วย ไม่มีโรงงานมาช่วยก็ตายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ก็เกื้อกูล กันนะครับ แล้วให้เรามองผมผมไม่ได้มันสอนนะ ให้เรามองใน ทัศนคติที่ ที่ที่บวกนะครับ ให้เรามองว่า เราทำอย่างนี้เราก็ได้แค่นี้แหละนะครับ เราไม่ได้ต้องแบบโอ้โห รวยเป็นร้อยล้านนะครับ แต่ถามว่าเกษตรมันพาไปได้ไหมได้นะครับ ผมบอกเลยได้หลักร้อยล้านได้นะครับ แต่ว่า คุณต้องมีความขยันมากพอนะครับ คุณมีความขยัน คุณมี ทัศนคติ ดีพอหรือยัง คุณมีความ สามารถพอหรือยังที่จะ ยอมรับกับเงินจำนวนนั้นนะครับ นะ ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยก็ให้ดูประมาณนี้มันแดดไม่ออกเลยครับ ผมบอกแล้วว่าพายุมันเข้านะครับ พายุมันเข้า พายุเข้านะครับ ตกดินจนดินมับแบบเนี้ยนะครับ ดินมับเนี่ย แต่ดีนะครับ รอบนี้รอบนี้เขาเชื่อว่า ให้ฉีดยาอาร์ตาซีนนะครับ ไม่งั้นหญ้าหญ้าใหม่นี่ขึ้นให้เต็มหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยว มีแผนนะครับ ถ้าแทกร่องได้ปุ๊บ แล้วก็ฉีดยาคุมค่าจบครับ อันนั้นคือจบไม่ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยหรือไม่ก็ตาม อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาก่อนนะครับนั่นเอง ก็โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ